อ่าเอาละครับขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็มาเป็นนะ อยู่กับผมรายการ เอฟ อาร์ เค เนี่ยนะครับนี่ก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะครับผม
สวัสดีครับผมวิวจิมมี่เกมนั่นเองครับหรือง่ายๆคือ ดับเบิลยู แซด จี Channel นั่นเองนะฮะ
ครับ
กดกดกด ทางโน้นทางโน้น
วันนี้ทำไมมาถึงมาอัดเอาเอามาอัดเอฟนะครับอีเวนต์
เอาอีเวนต์เออเอาอีเวนต์
อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้ต้องการยศเพชร
อีเวนต์คูณสามนะซึ่งอ่าผมก็
สาม
จากเท่าไหร่วะสามบังฟ้ากลายเป็นยศเพชรเลยภายในวันเดียวนะฮะ
สามบัง โอ้แต่กระตุกหน่อยๆ
อืมตกจังวะ หลังหลังหลัง
โอ้โห มีคนจะเข้า แต่ frame rate เนี่ย จะตกมากกระตุกมากเลย กูดีกู
เอาแล้วจังหวะนี้
ดีกูดีปรับแม่งให้สูงสุดไปเลย แค่นั้น
เอออ้อม
นี่ไม่รู้นะว่าเครื่องผมเป็นอะไรกันชอบแหลก
รู้สึกว่าตอนนี้คุณเอฟอาร์ไปที่สองต่อหนึ่งนะครับ
โอ้กากลงเลย
ลงแรงเหรอ ลงแรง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  ฮะลงแรงใน เอส เอฟ
อืมค่อนข้างแหลกกันเลยแหม
อะไรตัวหนึ่ง แอบตรงกำแพง
แพงไหนวะ
หมดแล้วหมดไปแล้ว หลังเนี่ยหลัง ตัวหนึ่งฟิว
เดี๋ยว
โอ้อะไรเนี่ยฟิว
ก็มาจากข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยอ่ะ จะให้ยิงหันยิงหันยิงหันไง
อ๋อจังหวะนี้ เอฟ เค เราทำการเออเพิ่มตัวรหัสลงนะฮะ
ที่ว่าแต่เฮียรอมันแหลก เฮ้ย อะไรไปเนี่ย ได้เวลาพี่เอาจริง บอกแล้วเออมาอีกแล้ว
หลังตัวหนึ่งนี่
ยิงไม่ตายปะ
อีแมปอะไรคะอีแมปอีแมปอะไรคะ
อือนี่เว้
เล่นกับขำนะฮะ
ย
ไม่มีอะไรมากนะมาเล่นกับขำกัน อีเอ็มพีสองเล่นกับ้ขำ
โอ ย ไอ้ห่าแย่งซะหมดเลย โดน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 
เฮ้ยหลัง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 พี่เบิ้มมา
พี่เพิ่มไหนอะ
ใช่ป่าวะ ไอ้ไอ้ไอ้ชุดหนาไง ดูจากสกอร์นะตอนนี้สกอร์คุณฟิลที่สี่นะ ค่าสี่ตายสี่นั่นเอง
เอ อ ช่วยดูหลังเถอะ ไม่ไหวมาเลยเหลือแปด
เออแหลก
แหลกมากช่วงเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เนี่ยแต้มเดียวเอง
มาแล้วมาแล้ว
ดูช่วยทีมหน่อยดิ เออแหลกเนี่ย
แหลกโคตรอะ
เออแหลก ตอนนี้สกอร์อยู่ที่เก้าต่อ
แหลกโคตรอะ
ยี่สิบแล้วชิบหาย ตอนนี้อยู่ที่การสูสีนะฮะ
มีความน่าจะปรับเป็นให้สูงสุดเลย เอาคนชาตินี่ดูกันไปเต็มกันไปเลย
บอกแค่คำเดียวว่าช่วงนี้อาจจะไม่มีการ ต่อคลิปโอ้ย
อยู่ข้างหลังกันเต็มเลยว่ะ เมื่อกี้ถ้าได้ยิงนะเป๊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 ะ รวย
บอกขอความว่าการเตือนนะว่าช่วงนี้ช่องของผมอาจจะไม่เคยตัดต่อคลิปนะช่วงนี้
โอ้ โดดสับสับ
เฮ้ยกูยิงเพื่อกูตายไม่ผิด แต่กูยิงมาสามสี่นัดไม่ตายอ่ะคุณผู้ชมดูดิ
อ๋อ ปวดหัว อีกตาสิบกว่านาทีปะ แม้พื้นที่ไม่กลัวเต็ม เมมห้าตีกว่า ตรงคิว พออยู่ในที่ที่เขายิงกันเยอะๆก็จะแหลก
เย้เคฟิโอนำเว้ย นำตาม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดิสังหารมันดีมากพวก ยิงมันยิงมัน
โอ้ มันแหลก
เอ้ยทำไมมันยิงง่ายขนาดนี้ไว้เนี่ย
โอ้ฟิวเราขึ้นนำแล้วจังหวะนี้ นี่เอาเอาจริงใช่ไหมเนี่ยฟิวไม่
มันแหลก
เยี่ยมฆ่าแปดตายแปดเลขศูนย์ห้าตัวเอง
เออมันอยู่ไหนวะฮ่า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  อ่ะแน่อยู่ไหนวะเนี่ยฮาวายเนี่ย ชื่อมึงก็ตั้งเป็นฮาวายภาษาอังกฤษจะเป็นไรวะแล้วหัวหน้าแคนด้วยนะฮาวายเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ เรามาเกรียนหัวหน้าแคนเขาแล้วเนี่ย จะโดนลูกน้องอ่ะเขาว่าเอาไหมเนี่ย
เอ้แพ้ครับคุณผู้ชม
อีตาครับสิบนาทีไปเลยมัน จัดเต็ม
จัดเต็มสิบนาทีนะเอาคืนไม่เอาคืน
อ่า คืนหน่อยมา
ฮาวายไม่ได้หัวหน้าแคนดูไงวะ
เอ้ย อ้าว ก็มึงดูแคนมัน
เอาว่าเอาว่า
ดูแคนมันชื่ออะไร
แคนมันฮา
ฮาวาย ชื่อมันชื่ออะไรฮาวาย
แต่ว่ามันไม่มีชื่อไอ้นี่
เพราะมันสมัครรหัสใหม่ มา
ว่าแล้วเว้ยคือเข้าเปิดมาไม่ทันก็ว่า
รีบกดรีบกดรีบกด ลุมแม่งเลยครับ นี่มันลุมพวกเกียน เกียนกันนักจริงไหม อือหลัก
เอาไปบอกรักแบบเป็นจุอ่า
วิกกิ้ววิกกิ้วดูอ่า เอ้ยอย่าแหลกชิบหาย
มาดูว่ากูอยู่ไหน
frame rate อีก แบบภาพนี่ แหลกนี่ว่า แหมกูยืนมอง เอ้ยแน่แน่ สายหลอยเกมมิ่งกับพี่น้องไม่ได้กินหรอก
แหลกว่ะ
มันอยู่ไหนอะ
ไอเนี่ยมันแหลก
มันอยู่ไหนอะ
พอกูหันไปอีกทีนึงมันอยู่ตรงนู้นมันยิงกูได้
โอ้โหโหโห
เนี่ยมันยืนนิ่ง
ไม่รู้อะเห็นตัวบั๊กอยู่ตัวหนึ่งอะ เอาดิเอาดิ เฮ้ยวิวเลือดเหลือหนึ่งอะ
เลือดกูเหลือร้อยเฮ้ยเอ้า งง
โอ้ยแบตก็จะหมดอะไรวะ
ไอ้หน้ามันถ่วงกูจังวะ ไอ้เหี้ยมันมันมาปั๊มยศหรือเปล่าวะ ปั๊มยศหรือเปล่า
ยังบอกเลย
อะไรเนี่ยพี่
ว่าแล้วมันต้องออกแล้วมันคงไม่แหลกหรอกโอ้โห ที่กระตุกมา
หลัง
ไปหลังอะหลังคุ้ยเลย
โอ้ มาปั๊มเขาอะงานนี้ นะปั๊มไก่ครับปั๊มไก่
ไก่ห่าแล้วนี่โคตรแหลกเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าในคลิปจะแหลกหรือเปล่า แต่ข้างนอกนี่โอ้โห โคตรแหลกรามเกียรติ์ โอ้ยเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนจอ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 
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่เจ็ดเท่านะครับยังไม่มีมาก
อืมอืม อืมเห็นไหมครับ แหลกชิบหายเลย
หลังมาไหม
มาสิ โอ้โห
จำไปก่อนตอนนี้
เดี๋ยวกูแหลกก็เฉยหรอกไม่แหลกไม่ได้กินกูหรอกซ้ำซ้ำ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วแล้วก็กำลังเกิดด้วย
เก้าต่อสิบ
แล้วก็ ข้างหน้า โดดไปไม่มีโดดไปไม่มี
เฮ้ยมันเดี๋ยวนะตกลง ใครคนหน้ามึงไม่ยิงมามึงยิงคนหลังก่อน
เรียกคนควายไง เรียกคนควายไงเบล
ตัดไฟเบอร์ตัดไฟเบอร์โบยเดี๋ยวกู
โอ้
เหี้ย
แบบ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 ว่า เบบเล็บตุ๊กแกพาย ไอ้เตี้ยมอยู่ไหนละเตี้ย เตี้ยเส้นลอยเหรอ
โอ้ยนี่ไงนี่ไง ใส่ชุดด้วยระวังด้วย ตอนตอนนี้มันตามสูตรอยู่
เท่าไหร่วะ หัวแหลกแหลกแหลก โอ้ย
ไปที่สิบสองเท่า
โอ้โหวิวเตี้ยมา วิวเตี้ยมาวิว จัดจัด
โอ้ย ที่ไหนวะที่เหนียว เอาเจสกอร์แล้วนะ ตอนนี้สิบสองต่อสาม
โอ้โห อีหน้าหี เฮ้ย
ระวังตัว
ไอ้นั่นอยู่นอนโอ้โห
หลังอะ
ใครเห็นมั่งไหมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นมั่งไหมเนี่ย
อะไรอะ
โคตรแหลก เอาไปสิบนาทีแล้วนะ
เออโอ้โหโคตรแหลกเลย
โอ้โหแบบ <laughs> แบบเสียไว้ก่อนภาพอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
รู้ได้ไง
อ้าว ฉันหลอก
ไม่โปรโปรแกรมที่อัดอยู่นะ
ไม่ได้โปรแกรมเสียงในเกมเนี่ยมันไปก่อนภาพ
ใช่เหรอวะ มันก็ได้เหรอ
ใช่ไงเป็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกให้เสียงในเกมไปก่อนภาพไอ้ไปก่อนภาพแต่ว่าให้เสียงภาพไปเนี่ย
ไม่ได้ยินกูหรอก
เกมต้องกินกัน
อ้าว
นำแล้วนำแล้ว ชนะครับคุณผู้ชมเย้เก
เย่ชนะ นี่เป็นไงครับ
โอ้อี เอ็กพี
อี เอ็ก พี ของแท
โอ้โห้ โอ้โหได้พันหกเลยว่ะ
มันสามหนึ่งวะ
ได้พันหกร้อยหกสิบห้าได้เงินหกร้อยหกสิบเอ็ด
อ่ะ แค่นี้พอ อ่ะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดซับสไครบ์กันด้วย และอย่าลืมไปกดช่องของ
มีซอมบี้เกมครับผม
อ่าแล้ววันนี้ก็ เอาไว้พบ
บ๊ายบาย
ไว้บ่ายค่อยไว้พบกันวันไหนดี ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
ทุกอาทิตย์ใช่ไหม
เอ่อ น่าจะทุกอาทิตย์นะ มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบายเยี่ยม